สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเคนไลฟ์สไตล์นะคะ คลิปนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำสูตรหยุดผมร่วงเพิ่มผมหนาในเวลา เจ็ด วันด้วย ข้าวนะคะ ก่อนอื่นนำโหลแก้วที่สะอาดค่ะ ใส่ข้าวสารเจ้าลงไป สองช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้เราจะใช้น้ำหมักข้าวนะคะ หรือว่าถ้าหากคุณมีน้ำซาวข้าวนะคะ คุณสามารถใช้น้ำซาวข้าวได้เลยหนึ่งถ้วยตวงนะคะ ถ้าใครไม่มีก็หมักทิ้งไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ เมื่อเราใส่ข้าวสารเจ้าลงไปแล้ว สองช้อนโต๊ะจากนั้นใส่น้ำสะอาดลงไปหนึ่งถ้วยตวงเลยค่ะ เพราะเราต้องการน้ำหมักข้าวนะคะ เมื่อใส่น้ำหมักข้าวลงไปหนึ่งถ้วยตวงแล้วคนผสมให้เข้ากันค่ะ สำหรับน้ำซาวข้าวนี่ก็มีสรรพคุณที่ดีสำหรับเส้นผมอย่างที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะคะ จากนั้นหาฝามาปิดให้สนิทค่ะ แล้ววางทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องหนึ่งคืนค่ะ วางทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ โดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นค่ะ หลังจากผ่านไปหนึ่งคืนนะคะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำหมักข้าวมาแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำมากรองเลยค่ะ นำมากรองด้วยกระชอนนะคะ หาภาชนะที่สามารถทนความร้อนได้ แล้วก็กรองเอาน้ำหมักข้าวใส่ลงไปไว้เลยค่ะ เราต้องการแต่น้ำหมักข้าวนะคะท่านผู้ชม จากนั้นแล้วเราก็วางพักไว้ก่อนค่ะ เรามาเตรียมวัตถุดิบตัวต่อไปเลยค่ะ วัตถุดิบที่ตัวต่อไปที่เราต้องการนั่นก็คือหอมหัวใหญ่นะคะ ให้ใช้เป็นหอมแดงนะคะ หอมแขกนะคะ หัวขนาดย่อมหนึ่งหัวค่ะ ปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นหอมแดงหอมแขกนะคะ เมื่อปอกเปลือกล้างน้ำสะอาดแล้วนะ หั่นเต๋าเลยค่ะ ใช้หอมแดงทั้งหัวเลยนะคะ เมื่อเราได้หัวหอมที่หั่นเต๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ นำใส่ลงในภาชนะของน้ำหมักข้าวที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราใส่กานพลูค่ะ กานพลูลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กานพลูก็ทำให้ผมยาวเร็วและรักษาอาการหัวล้านหยุดผมร่วงด้วยนะคะ เร่งผมขึ้นใหม่นะคะ ใส่กานพลูลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ วัตถุดิบตัวต่อไปที่เราต้องการคือใบไทม์เลยค่ะ คุณจะใช้เป็นไทม์แห้งหรือว่าไทม์สดก็ได้นะคะ ใส่ลงไปอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ วัตถุดิบตัวต่อไปเลยค่ะ นั่น นั่นก็คือกาแฟเลยค่ะ ใส่กาแฟลงไปอยู่ที่หนึ่งช้อนชาค่ะ สำหรับกาแฟนี้ก็ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตในหนังศีรษะนะคะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนชาแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ วัตถุดิบแต่ละตัวล้วนแล้วเป็นสมุนไพรที่ดีต่อหนังศีรษะและก็เส้นผมนะคะ จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟห้านาทีค่ะ ต้มบนเตาไฟเปิดไฟอ่อนนะคะ ห้านาทีค่ะ เมื่อต้มครบห้านาทีแล้วปิดไฟค่ะ ยกลงจากเตาวางพักไว้ให้เย็นค่ะ เมื่อวางพักไว้เย็นดีแล้วนะคะ เราก็นำมากรองเลยค่ะ กรองใส่ในโหลแก้วเลยนะคะ กรองเอาแต่น้ำต้มของสมุนไพรค่ะ สำหรับหัวหอมนี้ก็ช่วยให้ผมแข็งแรงและยาวไวนะคะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำต้มสมุนไพรมาแล้วเรียบร้อยนะคะ วัตถุดิบอีกหนึ่งตัวที่เราจะต้องใช้นั่นก็คือน้ำมันละหุ่งเลยค่ะ ใส่น้ำมันละหุ่งลงไปอยู่ที่หนึ่งช้อนชาค่ะ สำหรับน้ำมันละหุ่งนี่ก็มีประโยชน์เยอะนะคะ สำหรับเส้นผมค่ะ น้ำมันละหุ่งหยุดผมร่วงทำให้ผมแข็งแรงค่ะ คุณสามารถใช้น้ำมันอย่างอื่นแทนที่น้ำมันละหุ่งได้นะคะ เมื่อใส่น้ำมันละหุ่งไปแล้วนะก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพแล้วนะคะ จากนั้นคุณหาฝาปิดแล้วก็นำโหลแก้วนี้แช่ในตู้เย็นเมื่อคุณต้องการใช้นะคะ ก่อนใช้ทุกครั้งแนะนำว่าให้คุณนำออกมาอุ่นให้ร้อนหรือว่าอุ่นๆก่อนนะคะ แล้วหาขวดสเปรย์ใส่ค่ะ นำมาฉีดใส่หนังศีรษะและก็เส้นผมของเรานะคะ แล้วก็นวดให้เบาๆประมาณสองนาทีนะคะ จากนั้นนะคะคุณก็หาพลาสติกแลบเอาไว้หรือว่าใช้หมวกคลุมผมอาบน้ำก็ได้นะคะ คลุมผมหมักทิ้งเอาไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ เมื่อผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ คุณก็มาสระผมได้ตามปกติเลยค่ะ เพียงแค่นี้คุณก็จะมีผมที่หนาและผมยาวไวในระยะเวลาที่สั้นๆแล้วล่ะค่ะ คุณมีขวดสเปรย์ก็หาขวดสเปรย์ใส่ไว้เพื่อสะดวกสบายในการใช้นะคะ ถ้าหากว่าเข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดการแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเพจลงไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ